สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวสร้อยปนัดดานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เอาเส้นที่หนึ่งนะคะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งนะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่งนี่ค่ะ เส้นถัดมานะคะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ พาดข้ามห้าเส้นนะ พอพาดข้ามห้าเส้นเราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นอยู่ใกล้ตัวเรานี้นะคะ นี่นะ เราจะพาดข้ามห้าเส้นนี้มานะคะ จับเส้นถัดมาค่ะ พาดมา นี่ค่ะ เส้นถัดมา พาดมานี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะห้าเส้นนะ ก็จะเหลือริบบิ้นห้าเส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ นะคะ เราจะจับเส้นนี้ค่ะเส้นนี้นะคะนี่นะถัดมานี้นะ โค้งมาแบบนี้ สอดเข้ามาในรูนี้ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะ นี่นะคะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามมา เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้าค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มา ดึงไล่ทีละเส้นมาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะพอได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังค่ะหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราเสร็จแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ สอดลอดสามเส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ จำนวนแปดเส้นนะคะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ นะคะ จับมานะ เปิดเส้นนี้ออก นะคะ จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับลงมาแบบนี้ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ค่ะ นะคะ สอดลงไปในรูนี้ นะ ล็อกลงไปอย่างนี้ค่ะ นะคะ นะพอเสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมาพับขึ้นด้านบนค่ะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะ เราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมานะจับดึงมาด้านหลังนี่ค่ะพับมาด้านหลังนะคะ พับบิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้แล้วก็คลี่กลีบออกมา นี่นะคะ แบบนี้นะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะสองเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้เราก็สอดขึ้นไป นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะแบบนี้นะจับพับมาแบบนี้เลยนะคะบิดเป็นกลวยแบบนี้ เหมือนกลีบบัวนะคะแล้วเราก็สอดหลังหลังเส้นสีขาวที่เราตัดเมื่อกี้นะคะ นะเราก็ดึงมาแบบนี้นี่ค่ะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะกลับขึ้นไป ค่ะแล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็สอดเหมือนกันเลยสอดขึ้นไป นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้จับพับมาด้านนี้ค่ะ นะคะเสร็จแล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นนะคะกลับขึ้นไปนะ ค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะแล้วเราก็คลี่ออกมา คลี่กลีบออกมานะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวสร้อยปนัดดานะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ